สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คุณอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับ แมพที่ชื่อว่า Mount Kenya นะครับ เป็นแมพแน่นอนครับ แนว Simulator นะครับ ปีนผานะครับ เราก็จะระดับระดับเลยดี ปานกลางแล้วกัน ยากเกินเดี๋ยวไม่ผ่าน โอเค เรามีสองชีวิตนะเขาบอก นี่ต้อง ทำไง เดี๋ยวดูสิ นี่ นะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกให้ไปเริ่มตรงนี้นะครับ นี่ครับทางเริ่มต้น นะครับภูเขาเนี่ยชื่อว่า Kenya นะครับผมก็ ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่า น่าจะเป็นภูเขาในประเทศ ใดประเทศหนึ่ง อาจจะแบบแถวอเมริกาอะไรเงี้ยยุโรปนะไม่แน่ใจนะครับไหน ดูดิ นะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ยมีวอลติดตรงขานะครับ โอเค ลองไปลองไป นะครับเขาบอกว่าชีวิตสัตว์ป่าใน Kenya Mount Kenya National Park นะครับ UNESCO World Heritage Site นะครับอืม เราก็ทำการปีนขึ้นไปนะครับ ทางนี้เออผมผมกระโดดไม่ได้อะ อันนี้มีนาฬิกานะครับ อ๋อมันเลือกได้อันนี้คืออะไรอ๋อ วี พี เหรอ ไม่มีอะดิ อันนี้ก็อะไร เป็นเป็นเหรียญตานะครับคุณผู้ชม ทางนี้โอเคโอเคตามไปนี่ ดูนาฬิกาด้วย คืออะไร ทางนี้นะครับ มาอูมาอูเคฟนะครับถ้ำ ถ้ำชื่ออะไรเนี่ยมาอูมาอูอะไรเข้าไปดูดิ หลบฝนอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชม โอ้โหมืดมาก มันมันกระโดดไม่ได้อะโอ้โห ไปไงอะ ก็ไต่ไปดูเลย เออ นี่ไงขึ้นมาได้ครับ โอ้นี่คือ นี่ โอ้ยถ้ำ Cultural Cave ภูเขา Hello Cave ไปไปภูเขาดีครับอืม เล่นแบบนี้ต้องปีนเขาทางนี้ทางทางนี้เหรอ ทางไหนอะ อืม ข้างบนนั้นเหรอ โอเคมันมันขึ้นได้ใช่ไหมเนี่ยคือผมก็เดินไปได้ไงกลัวมันจะติด มันจะไปไหนไม่ได้ดิ อย่างนี้ก็ตามนั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะคุณผู้ชม นี่เลยเดินตาม โอเคได้อยู่ เฮ้ย join group เราจะได้ media kit อะ med med kit จะได้กล่องพยาบาลจอยไงอะเนี่ย ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวปีนขึ้นไปนะครับ อือหือ สูงอยู่นะ โหนี่มีเป็นเหมือนถ้ำนะครับเล็กๆนี่ไงเขาบอกไปทางนี้คุณผู้ชม ตามทางไป อือหือ โอ้ยตกปะเนี่ยไม่ตกเนาะโอเค เขาไปทางนู้นเหรอโหมันอ้อมมากเลยนะคุณผู้ชม โหแต่เราไปดูนะครับ การที่มันกระโดดไปได้นี่ลำบากนะเนี่ย ทางนี้ครับไหน ดูสิ เอ้า ไปไหนต่อทางนี้ทางนี้เปล่า คือมันไม่มีป้ายไว้คุณผู้ชม น่าจะทางนี้ครับ ถูกปะเนี่ย ถูกอยู่นะ เอ้ยอะไรอะ remove your helmet and backpack to swim ติด ในน้ำ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบติดอยู่ในน้ำนะครับให้ เอากระเป๋าของในกระเป๋ากับหมวกออก จะได้แบบเบาๆไง ยังไม่เห็นน้ำเลย หุยได้ปะเนี่ย ได้อยู่ เอ้ย เนี่ยติด ได้ได้อยู่ได้อยู่เอาไว้เอาไว้ โห เขานี่มันสูงมากคุณผู้ชมมันเดินไม่เสร็จเลยเนี่ย ทางนี้โอเค ทางนี้ นี่เหรอนี่อะไรน้ำตก โอเคตามทางครับ นี่ไงเจอน้ำละ ผมจะไม่ลงไปนะกลัวลงแล้วมันขึ้นไม่ได้ดิ เราตามทางที่เขามีให้ดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ยปลอดภัยไว้ก่อน นี่โอเค ไต่ไปเลยเอ้ยขึ้นไปดิเฮ้ย โอ้โหเขามันสูงมากครับ จัดไป เอาติดละ ไหนต่อ เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ละเดี๋ยว เอาติด เดี๋ยวต้องทางนี้ชัวร์ เอ้ย ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ ก็ผิดทางเหรอ สงสัยมาผิดทาง ลงนะครับคุณผู้ชม มันไม่ใช่ดิเฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเคโอ้โหเลือดลดไปละ อันนี้ไม่น้ำตกอ่ะไม่ใช่แล้วมั้ง หรือมันต้องไต่ตามอันนี้วะ ก็ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เฮ้ย ไปไงเนี่ย ฝั่งนี้ เอาเจ็บอีก <laughs> ลงน้ำได้ไหม ลงน้ำมันขึ้นได้ปะ เฮ้ยมีโซฟด้วย เดี๋ยวเราอ้อมดูครับคุณผู้ชม นี่อย่างนี้แหละปลอดภัย เอามันติดอะไรวะ โอ้โหอดเลยก็ได้วะ บุ๋ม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  โอเคโอเคทางนี้แหละ ค่อยๆขึ้นไปครับ อ๋อมีถ้ำไม่เห็นได้ไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหทำมาแบบเนียนมากหลบสายตา จัดจัดขึ้นไปครับคุณผู้ชม โอเค วิโอ้โห มานี่ครับมานี่ครับโอ้ยค่อยๆไปครับ เฮ้ยใกล้แล้วคุณผู้ชมเราจะถึงยอดแล้ว นู่นนู่นนู่น วิ่งมีเต็นท์ด้วย checkpoint โอ้ย นอนกันเลยครับคุณผู้ชม เอา นอนไม่ได้นี่แหละ เอามาทางนี้ต่อนะครับ เอ้ยมันขาดเอ้ย เขาบอกว่า ระวังบันไดเขย่านะครับบัน ถ้าบันไดพัง ไอเขาเรียกว่าไม่ใช่เออสะพานไอเนี่ยให้กระโดดไปว่ายน้ำ ทิปคือให้มีแค่คนเดียวพอแล้วโอเค นี่คืออะไรอ่ะ มันคือเราเดินเขาเรียกว่ากระโดดไม่ได้หรอวะ เราก็ต้องมานี่แหละ หุยหุยหุย หุยหุยหุย หุยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้กินหรอกครับคุณผู้ชม ระดับผมเนี่ยเดินมาหลาย หลายบันไดแล้วผ่านมาหมดละ โอ้ยต่อเนื่องเลยทีเดียวเลยทีเดียวเลย โอ้โหโอ้โหนี่คืออะไรครับบันไดขาดให้ว่ายน้ำอ่ะ อุ้ยโอ้โหเลือดก็ลดอีกโอ้โห ลึกมากนะบ่อเนี่ย ขึ้นมาครับคุณผู้ชม นี่มีบันไดด้วย เลือดเหลือยี่สิบสามนะไม่รู้จะขึ้นไป ถึงข้างบนได้ไหมเดี๋ยวเรา พยายามกันนะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเรา ทำการปีนเขาลูกนี้นะครับ นี่เราไต่ไปทางนี้แล้วเนี่ยดึบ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  โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยนี่แหละถ้ำเหรอเฮ้ยนี่แหละ ทางลัด โอเคโอเคค่อยไปนะคุณผู้ชม นี่ทำไมบันไดมันสนิมวะเฮ้ย เกือบไปแล้ว มีงี้ด้วยบันไดสนิมหืม เกือบแล้วมั้ยล่ะ โอเคเราไต่นี่ขึ้นไปอีก อืมจะถึงแล้วจะถึงแล้วอุ้ยอุ้ย ฝนตก อือหือมันไต่ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่นะ โอเคไต่ได้อยู่เอ้ยโอ้โหทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหดูมันทำ ชุบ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 คุณมีน้ำโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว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 ขอไต่ก่อนไต่น้ำก่อน โอ้โห อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ขึ้นขึ้นได้ไหม โอ้โห ขึ้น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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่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  นี่ไงเราเราทำได้ทุกคน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ ผมเชื่ออย่างนั้น โอเค อุ้ย ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอกบอกเลยนะครับขึ้นมาแล้วอุ้ย ไปทางไหนอะ น่าน่าจะทางนี้ เอาไม่ใช่เอาชิบหายไปทางไหนวะ เนี่ยเหรออ๋อโอเคโอเค เฮ้ยแคมป์สองแล้วคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวมันยังไม่ยังไม่สุดอีกเหรอเฮ้ยเขาอะไรวะมันมันสูงจังเฮ้ย เฮ้ย มียาให้ไหมครับ นี่คืออะไรฮัลโหล ช่วยด้วยช่วยด้วยขอขอ medic medic ต้องการยาครับ ฮัลโหลฮัลโหล ขอยาหน่อยเพื่อน โอ้โหเลือดเหลือสิบเอ็ดโอเคครับเราจะไปต่อนะครับคุณผู้ชม อือหือ อุ้ยเป็นลำธารซะด้วยเราต้องไปตรงนี้ อันนี้หิมะเหรอ เฮ้ย โอเคโอเคนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ไปครับคุณผู้ชมไปครับ เฮ้ยสะพานหักวะชิบหายแล้วเดี๋ยว นี่ไงนี่ไง เออมาอย่างนี้ อย่างมืดอะ ขึ้นขึ้นไปดิเฮ้ย โอ้โหนี่บันไดอยู่นี่แล้วก็ขึ้นเฮ้ยจัดไป ไต่ครับไต่ขึ้นไป แล้วไงไงต่ออ่ะ นี่เหรอ เอ้ย แย่ หาทางขึ้นไม่เจอดิ เฮ้ยแย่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 ผิดทางผิดทาง ทางไหนวะเนี่ย อืม นี่ไงทางนี้ มันว่าให้ใส่ หมวกสำหรับแสงไฟแสงว่าในนี้มืด ผมไม่มีงั้นนี่อย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้โหมืดมาก เฮ้ยนี่ไงแสงไฟ มีแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหมืดจัด มองอะไรไม่เห็นเลยครับ อยู่ไหนเนี่ยไอ้นี่นี่นี่ โอเคโอเค โอ้ทางตันนี่หว่า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อะไรนี้ก็ตันโอ้โห เป็นนี่ไงแสงไฟ มืดมากครับ ตัน โอ้นี่ก็ตัน เอาแย่ละหลงเดี๋ยว ช่วยด้วยช่วยด้วย ผมหลงครับผมหลง เอาชิบหายแล้วหลงทางของจริง ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ยอืม วันนี้มีเชือกอยู่เชือกอยู่ตามตามตาม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว นี่ไงนี่ไง ไม่ใช่มาที่ตันนั่นแรก เออ เอาก็ทางเดิมอ่ะมันไม่ใช่ทางนี้ มันทางไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมนี่มีสองไฟไม่ใช่แล้วต้องลองมาดู เอ้ยมันคืออันเมื่อกี้ อันเมื่อกี้ใช่ไหม เราไม่ได้ดูตรงนี้ โอเค นี่มันมีเชือกตามตามทางอะ เนี่ยเชือกไปอย่างนี้ คือผมมองไม่เห็นเลยมืด เชือกนี่เชือกไปทางนี้โอ้โห มันปิดอะดิ มันก็มีทางนี้ทางเดียวอะ มาแล้วเป็นสามทางนะเหลือทางซ้ายสุด อันนี้ยังไม่ได้มา เออโอเค เฮ้ยอันนี้ดูมีความหวังว่ะ เฮ้ย ทางออก โห โหตรงไหนเนี่ยอุ๊ยบันได จัดไป ยังไม่ถึงอีกเหรอโอ้โหแคมป์สาม เขาเขายังมีกี่ชั้นเนี่ยโอ้โห ใครจัดนะคุณผู้ชม ต้องเดินไปดูนะครับ ขึ้นกันเนี่ย หน้าทางนี้ โอเคโอเค มามาไต่บันไดกันต่อครับ เฮ้ยติดติดติดโอ้โหโอเครวดเร็วฟุบฟุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอือหืออือหือได้อยู่ได้อยู่นี่อะไรเนี่ย โอ้โหมันสูงมากครับคุณผู้ชม แต่กูไงอ่ะ อืมฮึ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  ก็เหมือนเห็นอะไรแดงๆคุณผู้ชมเหมือนลาวา เฮ้ยอะไรอ่ะ ต้องไปดูครับคุณผู้ชม Mount Kenya is extinct Stratovolcano so Mount Kenya was the tallest mountain in Africa before it erupted อ๋อ จริงเหรอเนี่ยในนี้มีอะไร คือมันไม่ได้ประทุแล้วใช่ไหมล่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้วมั้งดูทรง ทำไมเป็นรูรู ฟันโออ่ะไอ้ บันดีที่มีรูอ่ะไม่ใช่ ขึ้นกัน มันบอกว่าไอ้ ภูเขาลูกนี้นะครับสูงที่สุดนะครับก่อนที่มันจะปะทุ ไม่รู้ว่าปะทุแล้วมันเตี้ยลงหรือเปล่านะครับ อืมบันไดอยู่นี่ แต่ว่า เอาตรงไม่บอกก็รู้เนี่ยว่าสูงที่สุด คือมันสูงมากครับ ปีนเท่าไหร่ก็ไม่ถึง แต่คงไม่เท่า เอเวอเรสต์เนาะเอเวอเรสต์น่าจะสูงกว่า เอ้ยขึ้นดิเฮ้ย ขึ้นดิเฮ้ย อุ๊บโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชิบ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  ไอ้จุดโอ้โห อะไรวะตกอ่ะ โหมันไม่น่าตกเลยคุณผู้ชมอะไรเนี่ยโอ้โหอย่างเซ็ง โอเคนะถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดก็ได้นะครับแมปชื่อว่า Mount Kenya นะครับ คล้ายๆตัวที่เราปีนไอ้ตรงอาร์กติกเลยนะครับแต่ว่า อันนั้นจะมีอุปกรณ์อะไรแต่นี้ <laughs> มามาตัวเปล่าของแท้นะครับคือแบบว่าพวกนี้มันเป็นแค่แบบเหรียญตานะครับต้องซื้อเอา นะครับสายฟรีอดเลยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย